สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐิชาชินวนะ
ดิฉันนางสาวปาริชาติบุภาชาติ วันนี้พวกเราจะพาไปดูหนึ่งนวัตกรรมหนึ่งโรงเรียน เนื่องในโอกาส
ประเพณี ยี่สิบสอง คอง สิบสี่ ของโรงเรียนเสนางคณิคมนะคะ
นวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ นำฮอยอีสาน สืบสานภูมิปัญญา พัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ด้วยกระบวนการ Active Learning เบิ่งวิถีชีวิตชาวเสนาง โรงเรียนเสนางคณิคม ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ เป็นกรอบแนวทางการดำเนินงาน และการออกแบบพัฒนาให้สำเร็จตามเป้าหมายดังนี้ เริ่มต้น ขั้น Plan มีการวางแผนพัฒนา ด้วยความร่วมมือของบุคลากรโรงเรียน กำหนดแนวทางกิจกรรมให้มีความสอดคล้องกับสภาพสังคมและบริบทของสถานศึกษา นำมาซึ่งกิจกรรมเบิ่งวิถีชีวิตชาวเสนาง ในบุญฮีตสิบสองคองสิบสี่ สืบสานประเพณีบุญบ้านเฮา ขั้นดู ยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้ง โรงเรียน บุคลากร ตลอดจน ชุมชนเทศบาลเสนางคณิคม
ขั้นเช็ค นักเรียนศึกษาประเพณี สิบสอง เดือน และนวัตกรรมภูมิปัญญาจากปราชญ์ชาวบ้าน นำมาจัดแสดงนิทรรศการซุ้มศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อการเรียนรู้อิงถิ่นฐานได้อย่างสร้างสรรค์ ที่ส่งเสริมนักเรียนและชุมชนในตำบลเสนางคณิคม ตระหนักในคุณค่าภูมิปัญญาท้องถิ่น และบุญฮีต สิบสอง ตลอดจนวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ ครูเป็นผู้กำกับดูแลให้คำปรึกษา เริ่มต้นเตรียมงาน จนเสร็จสิ้นการแสดงนิทรรศการ โดยมีโรงเรียนเป็นผู้บูรณาการการจัดการเรียนการสอน หน่วยภูมิปัญญาท้องถิ่นนอกห้องเรียนจำนวน สอง วัน และชุมชนเข้าเยี่ยมชมผลงานนิทรรศการของแต่ละซุ้ม ให้คำแนะนำและให้กำลังใจ ขั้น Action นำผลการประเมินการดำเนินการมาวิเคราะห์จุดเด่น จุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไข ทำให้เห็นคุณค่าของนวัตกรรมต่อการพัฒนาผู้เรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความสามัคคีปรองดองในกลุ่ม ฝึกความมีวินัย รับผิดชอบ รู้จักวางแผนการทำงาน นักเรียนได้แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา อีกทั้งรูปแบบของกิจกรรมและเนื้อหาทั้ง สิบสอง บุญนั้น ส่งเสริมให้ผู้แสดงนิทรรศการได้เห็นถึงชีวิตที่มีความเรียบง่าย และความพอเพียงตามวิถีคนเมืองสองนางที่มีความสอดคล้องกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วนำข้อที่ปรับปรุงแก้ไขมาปรับปรุงและพัฒนาและดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องทุกปีการศึกษา